วัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับมาพบกับเตอีกแล้วนะคะ แต่ว่าเตต้องบอกทุกคลิปบอกทุกไอเดียก่อนนะว่า การที่เตมาแบ่งปันไม่ได้ชี้นำให้ไปลงทุนตามนะคะ แล้วก็ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ชี้ชวน ไม่ได้แบบต้องมาลงทุนกับเตนะ คุณฟังเพื่อเป็นความรู้ประดับความรู้คุณสามารถไปหาความรู้ต่อยอด เอาไปใช้ในการปรับใช้ทุกด้านในชีวิตได้เลย ในการคุ้มค่าในเรื่องการลงทุนไอเดียที่เตมาเล่า คุณเอาไปปรับใช้หรือคุณจะฟังเป็นความรู้ได้หมดจะไม่มีเวลาอ่านภาษาอังกฤษ ไม่มีเวลาอ่านภาษาต่างประเทศ เตเป็นนักลงทุนจริงๆ ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเตจะมีความรู้เยอะมากที่มาแบ่งปันคนไทย และคนที่ฟังภาษาไทยได้ฟรีๆ เพราะ ทุกคนให้เกียรติมาติดตาม สละเวลาอันมีค่าในชีวิตมาติดตามกัน เพราะฉะนั้นเราต้องแบ่งปันเรื่องราวดีๆ เรื่องการเงิน เรื่องการใช้ชีวิต เรื่องการลงทุนที่หลายๆ คนอยากจะได้ไอเดีย ในการเพิ่มเงินนะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอุไรวันนะคะขอบคุณคุณเตมาแบ่งปันสิ่งดีๆ เรื่องราว ติดตามมาเกือบ2 ปีแล้ว ขอบคุณมากนะคะโอ้น่ารักจริงๆ ต้องการข้อมูลแค่นี้แหละ ต้องการคำแบบว่าฟังแล้วได้ประโยชน์ ขอบคุณเอาไปใช้ประโยชน์เป็นประโยชน์ ต้องการแค่นี้จริงๆ ในฐานะที่ก็เริ่มมีความมั่นคงระดับหนึ่งแล้ว ก็เริ่มมีชีวิตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินแล้ว เริ่มมีชีวิตที่แบบจะไปทำอะไรที่ให้ประโยชน์คนอื่นโดยที่ไม่ต้องคาดหวัง ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนคือการให้ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้สังคมเราดีขึ้นและเจริญก้าวหน้า เทียบเท่าสังคมของคนที่เจริญแล้ว อย่างเช่นประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ทุกคนให้คุณค่ากับประเทศตัวเอง และทุกคนรักคนสวิตประหนึ่งว่ารักตัวเองคนร่วมชาติช่วยเหลือกัน แบ่งปันเรื่องราวดีๆ ให้ทุกคนเอาไปใช้ประโยชน์ได้จะทำให้เราพัฒนาประเทศ เจริญก้าวหน้าได้รวดเร็ว ด้วยการแบ่งปันความรู้ของคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินแล้ว มีอนาคตที่ไม่ต้องกังวลเรื่องรายได้แล้ว นั่นเป็นสิ่งที่เราควรจะแบ่งให้กัน ไม่ใช่การแบ่งแจกเงินแจกทองเลย อันนั้นมันคือชั่วคราวใช้เงินหมดก็จบไป ถ้าเราแบ่งปันความรู้ชีวิตจะดีขึ้น คุณสามารถเอาความรู้ไปใช้เองไปแบ่งปันลูกหลานครอบครัวเพื่อนพี่ น้องอะไรที่คุณแล้วแต่
'Cause I'm really in love with you.
ได้หมด
When I'm looking pictures of you.